รีวิว V clinic สาขาอุบลคลินิกความงามใจกลางเมือง มีอะไรบ้าง ไปดูกัน ตั้งอยู่ที่ถนนชยางกูล อยู่ซ้ายมือก่อนถึงสี่แยกไฟแดงสุนีทาวเวอร์ ด้านหลังมีลานจอดรถแบบกว้างขวาง จอดได้สบายๆสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการ
เห็นไหมบอกแล้วว่ากว้างจริง
หน้าเคาน์เตอร์มีพนักงานต้อนรับ และให้คำปรึกษาได้ทุกปัญหาที่กังวลใจ มีห้องปรึกษาคุณหมอแบบส่วนตัว ประเมินปัญหาแบบเคสต่อเคส ห้องแบ่งเป็นสัดส่วนตั้งแต่โซนนั่งรอรับบริการแบบสบายๆ ห้องกำจัดขนแบบส่วนตัว หรือจะเป็นห้องทรีทเมนต์วิตามินผิวแบบชิลๆก็มีนะ ที่คลินิกพร้อมแก้ไขทุกปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการยกกระชับ หรือกำจัดขนที่ V clinic ก็มีครบ เราดึงยาต่อหน้าทุกเคส หลังรับบริการเสร็จสามารถนำขวดหรือกล่องกลับบ้านไปได้เลย อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาแบบไหนที่นี่ก็เอาอยู่ มากันเลย V clinic สาขาอุบล